ผมใส่สายสวนปัสสาวะอยู่ แต่ว่าอวัยวะเพศเนี่ยค่ะคุณหมอ มันแข็งทุกวันเลย กลางคืนเนี่ยก็แข็งนะคะคุณหมอ พอประมาณตีห้าเนี่ยมันก็แข็งเหมือนจะแข็งขึ้นอีกค่ะ มันจะเป็นอะไรไหม
ก็คือไปกระตุ้นนะคะ อาจจะไปกระตุ้นแถวรูปัสสาวะนะกระตุ้นนะคะ เกิดอัตโนมัติแข็งตัวอัตโนมัตินะคะ ก็คือเขาไม่เจ็บ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ดังนั้นแข็งแล้วมันไม่ปวดก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แข็งแล้วเราไม่รู้สึกรำคาญก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ
อืม ๆ
ก็เป็นการกระตุ้นที่อวัยวะเพศการใส่สายสวนปัสสาวะก็อาจจะเป็นสิ่งแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าอยู่ดีก็แข็งไม่ไม่ยอมหยุดอันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วนะคะ ต้องพบแพทย์แข็งเป็นชั่วโมง อันเนี้ยก็จะเริ่มเจ็บปวดละอันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ต้องไปพบแพทย์นะคะ
การแข็งตัวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคุณผู้ชายไหมคุณหมอ โดยเฉพาะช่วงเช้า ๆ เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเพศชายหลั่งดี อาจจะมีเนื่องจากว่าจริงๆอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาแข็งตัวอยู่แล้วนะคะ เป็นธรรมชาติ แล้วพอดีเขาไปใส่สวนสายสวนปัสสาวะก็คิดว่าอาจจะเกี่ยว สรุปว่ามันเกี่ยวก็ได้ไม่เกี่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็การแข็งแบบนี้ถ้าไม่เจ็บไม่ปวดนะคะ น้ำปัสสาวะเราก็ไม่ได้เป็นสีขุ่นนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้ observe หรือดูอาการตัวเองไปนะคะ
รักคืออะไร